น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาปีนี้น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน น้ำท่วมใต้ฝุ่นกระหน่ำซ้ำสองเสียงพายุกอง เหมือนเสียงของมัจจุราช
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ คือหนึ่งในภารกิจหลักของครับศรีสมเด็จ
ที่ไหน เสียใจ
จังหวัดร้อยเอ็ดนำโดยท่านสาธารณสุขอำเภอคุณชำนาญจำลองเพ็งนะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากทุกรพสตของอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด ได้มาปฏิบัติภารกิจ ช่วยเหลือผู้ประสบมหาอุทกภัยณตำบลทวีวัฒนาอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีซึ่งขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษานวมินทราชินีคลองมะสงตำบลทวีวัฒนานะครับท่านจะสังเกตนะครับว่าตอนนี้ระดับน้ำยังไม่ลดลงเลยภารกิจอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ของเจ้าหน้าที่ศรีสมเด็จเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามกันครับ
น้ำท่วมที่ต้องผิดหวังชอกช้ำที่คิดเช้าคำปล่อยให้น้ำท่วมตายดีกว่า น้องอยู่บ้านดอนช่างไม่อาทรถึงพี่สักคราไม่มาช่วยพี่ซับน้ำตา ไม่มามองพี่บ้างเลย น้ำท่วม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ต้องผิดหวัง
เดี๋ยวผมแม่มึงดูดมันหาข่อยไปไหนไปไม่ได้เลย เอาไอ้ว่าเจ้าดิแข่ง มันทับผมเดี๋ยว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 เฝ้าดึงเดี๋ยวเฝ้าดึง ดึงขาออก
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไป
อุ้ยเลิกแท้ วหนึ่งเรียกวสองวสองเรียกเรียกวสอง ช่วงเดินทางกลับจากการปฏิบัติภารกิจ ของทีมศรีสมเด็จนะครับ เกิดเรืออับปาง เรือล่ม จึงทำให้ ต้องเข็นเรือมานะครับ ช่วงนี้เป็นคลองมะสงนะครับซึ่งลึกเจ็ดเมตร เราติดอยู่ที่บริเวณ ตรงที่เรือจะเข้ามายัง ถนน เรือเราเลยจึงล่มนะครับโชคดีไม่มีใครเป็นอะไรแต่เวชภัณฑ์เสียหายหมดนะครับโทรศัพท์มือถือน้องยีต้นเกิดการชำรุดทั้งหมดนะครับ เราจะต้องเดิน จากบริเวณข้างคลองมัดสง เข้าสู่ที่พักซึ่งเป็นวัดมัดสง ประมาณสองกิโลเมตรนะครับช่วงนี้มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของเรานะครับเกิดภาวะ รู้สึกเหนื่อยนะครับเราจึงให้ขึ้นเรือหนึ่งคน จากนั้นเราก็ทำการ เดินทางด้วยเท้าต่อไปที่วัดที่เราพัก ถึงแม้จะเกิดเหตุการณ์เรือล่มระหว่างปฏิบัติหน้าที่แต่เราก็ไม่ย่อท้อนะครับ คือเราจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับ
ภารกิจของพวกเราใน ห่วงเวลานี้ได้เสร็จสิ้น ลงขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้มีส่วนสนับสนุนให้ภารกิจนี้ดำเนินไปด้วยดีโดยเฉพาะพี่น้องอสมในพื้นที่และรวมทั้งเจ้าหน้าที่รวมทั้งฝ่ายสถานที่ก็คือวัดคลองมาส่งด้วยเราเชื่อมั่นว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้ภาวะอุทกภัยครั้งนี้น้ำคงจะลดเข้าสู่ภาวะปกติ วิจัยพลเมืองถ่ายภาพ ยุทธนันท์อักษรวิไลรายงาน
มาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำที่มาไม่เจอนวลนาง ทั่วถิ่นพนาตามหาหมดทางเจ้าทิ้งสัญญาหรือนางที่อ้างว้างอารมณ์ นางไม้แม่เอ่ยยายเฉยให้ช้ำวิญญา นวลน้องไม่มายิ่งพาอุราระบม หรือเจ้า เขาไพรบางไว้ซ่อนชมข้าขอจอมไพรพนมยอมสิ้นลมบวงสวงจอมไพร เทพารักษ์ ร่มใส สาขา อุ้มสมพานางน้องม ให้ข้าเถิดนาพระไส มีน้ำตาข้าหลั่งรินจากใจ ขอหลั่งไว้ล้างเท้าเทวดา ขอหนุนตักนางจนสางอรุโน ไทยยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้า แม่เงาไม่เห็นเจ้ามา ที่นี้มีเพียงน้ำตารินหลั่งลารากไม้ใส งาม